สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับมื้อนี้ก็ อ่ามาสวนคือเก่าครับมื้อนี้ก็ว่าว่าจะว่าจะบ่เฮ็ดงานนะครับมื้อนี้แต่ว่าก็มีงานเขาจนได้นะครับก็คือได้ได้เสามาแล้วครับ ก็ได้จะได้เอาลงไว้นะครับพี่น้องก็เตรียมเฮ็ดโรงเรือนแล้วครับพี่น้องพอดีผมเจ็บตาครับมื้อนี้ อ่าผมก็เลยว่าจะหยุดพักก็บ่ได้พักคือเก่าแล้วครับ อ่าสาวเขียวมาถ่ายแล้วเดี๋ยวจะเก็บลงให้ ซอยกันพี่น้อง ไหวบ่ไหวบ่ ครับเอาไปลงไว้ก่อนพี่น้อง ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาสาวเขียวนะครับไป แปวทั่วครับ
คุณ แม่โสเพิ่นให้มาปลูกบักถั่วซอยจ้า
ถั่วฝักเหย้า
ถั่วฝักยาว มันเพียงเท่าไหร่จ้ะล่ะ
บ่มีเพียดอกฉีดยาประจำเนาะ
แม่นบ่
นี่ครับพี่น้องเบี้ยเบี้ยถั่วพี่น้อง หายกไปเรื่อยเอาไปปลูกอยู่ริมสาครับ ให้โอปอครับสาวเขียวมาปลูกให้ครับ ครับไปริมสาเลยครับพี่น้องครับ ครับมองจะปลูกอันนี้แหละครับ ครับก็เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยให้เพื่อนก่อนครับ ตามจริงอะทั่วกันเอาหยอดเลยก็ได้เนาะ หยอดเลยก็ได้พี่น้อง ครับครับปลูกถั่วพี่น้องมื้อนี้ครับ ครับปลูกล่องเมืองครับจะได้กินบ่นะครับ ก็จะดูแลไปตั้งแต่พี่แล้วครับพี่น้อง พยายามบ่ให้มีเพียนะครับถ้ามีเพียลงก็คือจบข่าวนะครับ จะหยุดชะงักเลยทันทีนะครับถั่ว
ลูกก็บ่เอาลงอีกลูกเอาลุมลงอีก
เฮ็ดเป็นหลุมเป็นหลุม ครับดินก็บ่ค่อยงามหรอกครับ ดินเป็นดิน คู่สาครับ ดินมาแต่ภูเขานะครับพี่น้อง
ปลูกง่ายดูแลยาก
ถ้าเพียบ่ลงก็ ก็บ่เป็นหยังครับ ดูแลช่วงแรกนะครับให้ ให้เพิ่นเจริญเติบโตนี่แหละครับช่วงนี้แหละครับอีกสองสามมื้อนะครับจากสองมื้อผมจะได้มาฉีดยา ฉีดยากันเพลี้ยนะครับ ช่วงท้ายๆครับมีแต่เบี้ยบ่งามนะครับแต่ว่ารุ่นเอาครับพี่น้องรุ่นในเพิ่นขึ้น เพราะว่าปลูกหลุมละสองนะครับ
มีหลุมหนึ่งที่ปลูกหลุมละสามจ้า
อาแมน โอปอปีเรียนไป
ปีละจ้า
ครับ
โควิด
ครับก็เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับกะโรงเรียนปิดเริ่มจากมื้อนี้ไปเปิดอีกมื้อใดละ
วันที่สิบเจ็ดจ้า
วันที่สิบเจ็ดนะครับ กับปิดไปทั้งหมดสิบมื้อนะครับสิบ สิบเอ็ดมื้อนะครับ วันที่สิบเจ็ดค่อยค่อยไปนะครับ
วันจันทร์วันจันทร์ที่สิบเจ็ด
แม่นบ่ กีฬาเล่นกีฬาสีแม่นบ่
จ้า
โอ้กีฬาอยู่สีใด
แสด
สีแสดนะครับ ได้เป็นนักกีฬาบ่
ได้จ้า หนูได้วิ่ง แล้วก็ตีบอลเล่
ตีบอลเล่
แล้วก็หยังก็ ดึงชักเกย่อ
ถึงจักกะเยอะ
สามอัน
ห้องไห้บ่มีเนาะ
บ่มี
อ๋อครับผม
ต้นสาบเสือถอนนั่นพะยโชค
ฮะ
ต้นสาบเสือนั่นหั่น
ไป
นั่นดิ
โอ้ ครับปุ๋ยก็ เป็นปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคอกนะครับก็ใส่ดูๆพี่น้องใส่บ่อยๆเอา ใส่สองอาทิตย์เท่านึงก็ได้ครับหรือว่าอาทิตย์ละเทื่อ หรือว่าคิดได้ก็ใส่นะครับ แต่ว่าจะโดนนะครับพี่น้อง เอาปลูกแบบ อันนี้แม่นแม่นต้นสาบเสือเบิดบ่นี่
บ่
ปาดมาแต่ใส่นี่แม่นตัวนี่
บ่แม่นบ่แม่น
ฮะบ่แม่นติ ครับใส่ปุ๋ยก่อนครับพี่น้อง ครับปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยชนิดนี้ก็ใส่หลายได้ครับพี่น้องครับ ใส่ไปจักสองกำสามกำนี่นะครับ ต้นไม้ หญ้า หญ้าก็หลาย ดูแลสักหน่อยครับพี่น้องครับ ดูแลจักหน่อยครับ อยากดีเลยเนาะ อันนี้แม่นหน่วยป่ะเนี่ย ดอกมันป่ะเนี่ย แม่นป่ะ
แมนแมน
<laughs> คือออกเร็วแท้ โอ้ ผมพอเข้าครับพี่น้องมีหน่วยแล้วครับ นี่ครับมีหน่วยอีกแล้วนี่ นี่ครับเป็นหน่วยแล้ว ปาดแน่หน่อยก็มีหน่วยครับ มาทานครับ เป็นกิ่งตอนครับจะออกหน่วยเร็วแน่จังหน่อย อันนี้ก็เป็นหน่วยอีกแล้วครับนี่ปาดนี่ครับ พ่อจะปลูก
เป็นดอกแล้วจ้ะ
ปลูก ครับปลูกว่างได้ๆนี่แหละ ปลูกว่างคลิปล่าสุดนี่แหละครับที่ปลูก บ่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณ ครับประมาณนี้แหละครับครับมื้อนี้งาน ใส่ปุ๋ยครับบำรุง เพิ่มไนโตรเจนสักหน่อย ครับกับคำนี้ก็เอาไม้มาไว้นะครับก็เลยมาปลูกถั่วกันพร้อมเลยนะครับพี่น้องกับมื้อนี้บ่าวโชคกับเจ็บตานะครับว่าจะพักกะ เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องน้อยๆนะครับเนาะบ่บ่ได้มีหยังหลายครับมื้อนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมบ่าวโชคสาวเขียวโอปอนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆน้องๆนะครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าครับผม ครับก็ดึงสายพี่น้องสายน้ำหยดครับบ่ต้องห่วงครับระบบน้ำ ระบบน้ำเฮา ปลูก ผักแบบปลอดสารเนี่ยก็ต้อง ใจเย็นๆพี่น้อง จะเอางามเลยภายในพริบตาก็บ่ได้นะครับพี่น้อง ปรับปรุงดินก็กลัวจะได้นะครับพี่น้องกลัวจะปรับปรุงดินได้ก็โดนครับใช้เวลาครับพี่น้อง ครับผมปอจะกลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ
สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า
อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าครับผมโอปอเพิ่นก็ หัดขี่รถต่างโดนครับเอามาสองสามเดือนบ่กล้าขี่นะครับ